เรียบร้อยล้ม จบ เรียบร้อยติดหนืด โดน อันนี้คือเดินติดนะ anti-loop ได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย สวัสดีครับ อยู่กับผม KongDoIT ครับ คลิปนี้นะครับก็อยู่กันกับเกม Dead by Daylight อีกแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีเกมอื่นให้ไปแล้วครับ โดยคลิปนี้นะครับก็อยู่กันกับเซิร์ฟทดสอบ patch พี ที บี แปดจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพาไปรับชม gameplay ของ The Nightmare หรือ Freddy Krueger ครับ
Okay.
นอกจากเป็นปีศาจเนี่ยแล้วก็เป็นครูด้วยนะครับ เพราะว่า Krueger โดย Freddy นะครับใน patch นี้เนี่ยก็โดน rework ความสามารถมาใหม่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าน่าสนใจเอามากๆครับ โดย Freddy นะครับสามารถเลือกได้ว่าจะใช้บ่อเลือดหรือใช้ไม้ปลอมครับ ซึ่งถึงแม้ว่า Freddy นะครับจะมีตัวเลือกเยอะขึ้นนะครับ แต่เขานะครับก็ไม่เลือกเราอยู่ดีนะครับ แม่งโคตรเศร้าเลย โดย skill ของ Freddy นะครับ ทั้งบ่อเลือดแล้วก็ไม้ปลอมเนี่ยจะส่งผลกับเซอร์ที่ทั้งหลับแล้วก็ตื่นครับ โดยเซอร์ที่ตื่นอยู่นะครับ ถ้าโดนผลของบ่อเลือด หรือว่าไม้ปลอมเข้าไปเนี่ย เซอร์คนดังกล่าวนะครับ ก็จะถูกเร่งตัวจับเวลาโลกความฝันให้ไวขึ้นครับ โคตรยาวเลย แต่แต่แต่ถ้าเป็นเซอร์ที่หลับอยู่นะครับ ถ้าโดนผลของบ่อเลือดเนี่ย เซอร์คนดังกล่าวก็จะเดินช้าลงครับ แล้วถ้าเกิดว่าโดนผลของไม้ปลอมนะครับ เซอร์คนดังกล่าวก็จะบาดเจ็บหนึ่งขั้นทันทีครับ ซึ่งนี่นะครับก็จะเป็นรายละเอียด skill แบบคร่าวๆนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยหรือว่าลงลึกเนี่ย ผมจะเอาลงในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็รอติดตามกันได้เลยครับ ในส่วนนี้ ไปครับ ไปรับชม gameplay ของ The Nightmare กันว่ามันจะดีหรือว่ามันจะว้าวแค่ไหน Let's go กดเป็นแนนซี่นะ ระหว่างนี้เราหาจุดวางไม้ก่อนครับ เฮ้ย เจอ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 ผมเจอเซอร์แล้ว เข้าฝันซะ ยังไม่เข้า ได้ดิ เข้าแน่นอน สวย ติดวิ่งช้าเนี่ย วาง เนี่ยไม่ทันตีเลยเว้ยเขาเข้าฝันละ เรียบร้อยครับติดเนิร์ด เรียบร้อยแผลหนึ่งมาแล้ว นี่เราติดวิ่งไวต่อนะจากผลของ perk ดีเรียบร้อย ทันบอ โอ้โหมีบล็อกด้วย เฮ้ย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  ไหวจังวะเฮ้ย เรียบร้อย ผมว่า ฝรั่งคงเริ่มมาเล่นเยอะขึ้นแล้วครับถ้าให้เดานะ นืด ไม่โดดไป โอ้มีไลท์ดีกว่า ข้างก่อน บอทปะบอทบอทก็เอาได้เว้ย วางสวย อุ้ย อะไรกันเนี่ยวุ่นวายกันมากเลยตอนนี้ ระเบิดเปล่าไม่ระเบิด ไม่โดน วาง วาง ระเบิด ระเบิด เรียบร้อยครับเราใช้ไม้บีบเซอร์ได้ จบ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห ได้อยู่นะเราอะ โอ๊ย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 อย่าอย่า อืม ไอเนี่ยตัวส่องเลย นี่แหละกรีดไปซะ แคนเซิลการส่องได้เด้อ อุ๊ย ไม่โดน แล้วโดน สวย ใช่ไหม ใช่ ไล่ระเบิดไม้ผม แต่แลกกันนะ ไอคนระเบิดไม้อะก็เข้าสู่ฝัน แก้ทางเหมือนจะดีเลยเว้ย แต่ไม่เลยอะ เฮ้ย ไปด้วย มาช่วยด้วยคน เฮ้ย ว่าไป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 ทุกคนไป นี่แหละโดน อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เช็ดแค่กระตุกอะไรกันนะ ลืด และล้มไปเลย ว่าเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้น แบบแน่ๆ เหยื่อ เรียบร้อยล้ม
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวย
จบ แล้วขอโทษนะ เซฟเบนซ์มารถด้วย ใช้แผ่นไม้อะ เออ คือตอนนี้ความยากเนี่ยมองว่าอยู่ที่ไม้ครับ
A few moments later.
อัดดี ให้ช่วยฮิวไหมเอ่ยตัวเอง เฮ้ยพี่อัน นี่แหละโทษทีครับพอดีตามเสียงเป็นเด้อ
It's the motherfucking
โด เรียบร้อย ติดเนิร์ด โดน ดีครับสวัสดีน้องพินนะครับสวัสดีครับ โดน เออ และวิ่งไปกูยังไม่หมดด้วยนะ ก็ล้มอีก เนี่ย แต่คิวอ่ะจะยิ่งแกร่ง เออว่าแต่เรายังไม่นอนเหรอ นอนดึกเหมือนกันแล้วเราเหรอ ใคร โดนครับ อันนี้ไม้จริง หรือของปลอมวะ ระเบิด เรียบร้อย ว่าแต่เรานอนกี่โมงอ่ะน้องพิน ลม แล้วก็แตก วาร์ป วาง คือไม้เนี่ยเอาจริงนะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว sprint burst ใช่ไหม ทำไม sprint burst คนจีนมันดูไว้ไวกว่า sprint burst คนปกติวะ เฮ้ย หนืด ยังไม่หนืด งั้น ไม้ก่อน ตรงนี้มีไหม ไม่รู้ ระเบิด ระเบิด โอ้โหได้ดิ โทษทีครับติดวิ่งไวอยู่ เรียบร้อยติดเนิร์ด ระเบิด เล่นอะไรก็ไม่ได้อะ ลงไป มาว้าไปประตู เฮ้ยเฮ้ย โอ้ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับเหมือนเจอเหมือนเจอบอท ใช่ไหม เรียบร้อยหนืด ล้มไปเลย แขวน ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง หาใครไม่เจอเลยตอนเนี้ย โอ้โห มันนี่ไปละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังมีนี่อยู่ครับ โอ้โห ไอ้นี่ยังช่วยอีก โทษทีว่ะ พอดีเอามาเล่นท้ายๆเกมเด้อ you know อารันมันตื่นแล้ว เฮ้ย เจอแล้วอารันเวก ดักแม่งเลย วาง เห็น ระเบิด โหย ใคร นอนตีสองครับ งั้นเอาไปสองนิ้วครับ สู้ๆ วัดจะเอ๋ ล้มไป โอเค ตอนเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนเซิร์ฟ test มี bug ครับ ตรงที่ เซอร์เนี่ย จะมีอยู่สามคน และพอจังหวะได้ห้องเนี่ย มันจะยัด bot คนที่สี่เข้ามา มาครบสี่อ่ะ คือจะบอกว่าไงอ่ะ เซอร์อ่ะเป็นคนจริงสามครับ แต่พอได้ห้องเนี่ยแบบ เกมใกล้เริ่มเนี่ย มันจะเพิ่ม bot อีกหนึ่งเป็นสี่ โอ้โห สายช่วยหรือเปล่า มันเอาด่านกว้างมาไว้ให้เซอร์อะ ไม่เป็นไร ระหว่างนี้หาจุด เซตไม้ก่อน โอ้โห เจอเลยว่ะ เข้าฝัน เรียบร้อยครับ เข้าฝัน กระตุกใช่ไหม ไอ้ยา บอทแล้วครับ น่าจะทนความแหลกไม่ไหว มันสบายแล้วเราอะ เฮ้ย กูอยู่นี่ คือเขามีแต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะ แต่ทนความแหลกไม่ไหวครับ เฮ้ย ไหวจังแล้วเราอะ โอเค ติดหนืด ปล่อย หนืดอีก หนืด เสียไม้มาเล็กไปแล้ว แต่เสกให้ใหม่คุณจะดี นี่
สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
โดน นี่เป็นเหยื่อ งั้นจะไม่เอาดีกว่า ระเบิด โอ้โห มันไม่เข้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วาง
Watch your profanity.
นานมีมองด้วย มีมองด้วย อยากจุ๊บก็ไม่บอกนะเรา เรียบร้อยครับ เข้าฝันแล้ว อ้อย เรียบร้อยติดหนืด โดน อันนี้คือเดินติดนะ แอนตี้ลูปได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย วาร์ปครับ อ้าว ไอชิบหายแล้วไงเฮีย วาร์ปไปละ
ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด ทันแน่ โดด ไม่โดด มันทิ้งบอลทิ้งไปเลย ไม่รู้ว่าแต่ว่ามันถืออย่างนี้มาแม่งน่าสงสัยอยู่ กูเจอชากาสตกรแล้ว พับเลยเว้ยเฮ้ยบอท ว่าไปที่เดิมก่อนเผื่อเจอ เจอแล้วไงเนี่ยลุมฮิวกันเลย โดน เรียบร้อย จังหวะเนี่ย เราเดินไวนะ นืด เรียบร้อย ล้ม การันตีเลยอะอย่างเงี้ย ทำอะไรพี่ ขอต้องขอ อย่า ล้มไป ไม่ได้อยู่แต่มันได้อะไรไอ้ห่า วาง โอเคตรงนี้มีราคาพับแล้วงั้นก็ วางไปเลยนี่ เฮ้ย กูมาแล้วครับเก่งกว่ากูหน่อยครับ พังก่อน โอเคไปช่วยบอทละ เรียบร้อย ฟาดไม่โดนโอเคไม่เป็นไร ติดเนิด โดน นืด ก็เฮียแล้วครับ โอเคไม่เป็นไร วาง อ้าวเฮ้ยวาง วางไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เห็นกูใช่ไหม เฮ้อ เดี๋ยวสายคนแรกครั้งแรก แล้วกูว่ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยวะเนี่ย เนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็วาร์ปได้แล้ว ไวนะไม่พูดถึงแล้วอะ อันนี้ตื่นอยู่ ไม่เป็นไร ลากเข้าผัดได้ อุ้ยโอ้โหเจ็ดสองขั้นเทพ ไป โทษครับรู้ครับ ช้าพี่ มันวางเลยไปนิดนึง ถ้าวางช้ากว่าเนี้ย หลุดนะ แต่ดูแล้วอะเซอร์มันแก้ทาง มันตื่นง่ายอยู่นะ ระเบิด มี immune อยู่คนนี้ <laughs> ไอ้บอลเลือดแม่งน่ากลัวจริง cancel ไม่ได้ ไม่เป็นไร set trap ก่อน โอเค มาช่วยเพื่อนแล้ว เฮ้ย ระเบิด วางใหม่ สวย ขอโทษนะ ไม่ได้กระดิกนิ้วแต่ว่าแม่งมีเสียงขยับเล็บด้วย ระเบิด โอเค สวย คือตาเนี่ยไม่ได้ลองไม้เลยเว้ย แต่แค่เอาตรงนะ แค่ไอ้ skill ไอ้เนี่ย ไอ้ skill บอร์ดเริ่มก็โหดแล้ว ระเบิด อยู่ไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว จากนี้ อุ้ยเชี่ยก็ผิด โอเค เนี่ยอยากลองเล่นท่าไม้ระเบิดดูนะเว้ยแต่ไม่รู้จะเล่นได้เปล่า โดด โดน โอ้ยเหี้ยแล้ว สวย จบ โอเคทุกคนสำหรับไลน์นี้นะครับ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ไม่ประมาณนี้หรอกตั้งสามชั่วโมง โอเคครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน skill ปรับใหม่ของ Freddy เนี่ย มันเก่งไหม ว้าวไหม หรือว่าเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอเล่นในเซิร์ฟเวอร์หลักได้นะครับ ในช่วงปลายมกรานี้นะ โอเคครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด sub ได้นะครับ แล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ เริ่มต้น ห้าสิบ บาท โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ